มาท่านผู้ชมวันนี้จะพามากางมอง สระนะโนนครับ ใช้มองหกเซนพะนะ <laughs> ไปกางตะไส้กุ้ง กุ้งไส้กินตะกุ้งตะซิ่วไหลกะ ค่อนข้างจะไปตั้งเศร้าอยากกุ้งซิ่วแน่นะครับพี่น้องหันมากินปลา สาหน้านวลเบิ้งจักขังเนาะครับเนาะหาปลาตัวพอสมควร ไปกินกับเขาวเบิ่งจักเทียนนะครับ เอาบัดที่นี้ก็สิมากลางแล้วครับผม กลางมองสานาโนนนะครับเด้อนี่เอาท่านผู้ชม ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ได้ ปีนี้ฝนดีครับผม ฝนตกบ่เศร้า ธรรมดาสาหม่องนี่มันสิหง ประมาณปลายเดือนสิงหากันยาตุลาครับน้ำที่หงมันเป็นสานาโนน แต่ว่าปีนี้หงตั้งเด็ดเดือนมิถุนาครับ เดือนมิถุนานี่ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา น้ำเต็มหม้อกอกตั้งแต่เดือนมิถุนาท่านผู้ชมเอ้ยบ้านนี้ก็ไปได้ลูกปลาน้ำเพิ่นมา เฮ็ดกระสั่ง ใส่ย่างดีหมดแล้วครับผมเอามาปล่อยไว้ แปดถุงวะ ไปซื้อหัวอาหารมายามมื้อเช้าว่าสิออกมาหว่านแหให้กิน น้ำท่วมกระสั่งพี่น้องบ่มีปลาพ่อตัวออกไปน้ำไห้น้ำหน้าออกไปน้ำเลื่องหนองเลื่องสาตัวคือ บัดที่นี้ก็สิ มากลางม่องหกเส้นล่องเบิ่งครับมันสิมีตัวใหญ่พ่อจะถือบ่ คันหายามมื้อเช้าจั่งซี้ก็กินยามแลงเด้อท่านผู้ชม หายามแลงก็กินยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ใส่ยามมื้อแลง ตอนโอ้ยใส่ยามเช้าตอนห้าโมงครับห้าโมงเช้า ห้าชั่วโมงก็สิมายามครับมายามเบิ่งว่ามันสิถือบ่ คันถือก็หมานปากเนาะครับเนาะหมานปากพะนะโบราณว่าดอกวะ <laughs> ลงลงกลางครับหน้าสระน้ำสานี่เลยครับชี้จอร่อนเนี่ยท่านผู้ชม เอาจอร่อนสองหน่วยครับเอามาเอาไปแพร่เอาผ้าขาวมามัดแล้วก็นั่งกลางครับมันก็จะฟู่ฟ้าขวบน้ำน้ำไม่ได้ท่วมหัวเย็นมือครับผม ฝนดีสันตัวปีนี้ก็น้ำมันสิหลายแห้ง ตอนนี้ก็ล่างกลาง กลาง กำคางสาครับกำ กลางขามสากลางแล้วก็จะกลับขึ้นมา พอต้องหอดเวลาก็จะจังสีมายามครับผม ท่านผู้ชม ลุยลุยลุ่นไปนำกันล่องเบิ่งครับผมว่ามันจะได้บ่ปลามานี่ ถ้าได้ก็บุญปากพะนะ สุเทียพ่อข้าพาเราะก็ลงไปใส่ไส้กุ้งครับ บัดที่นี่บ่ไปใส่ กินแต่กุ้งแต่ซิ่วหลายก็เลยคิดอยากจะกินตูปลาครับอยากจะกินปลา กำลังสิลอยกลับคืนครับผม ใส่จอร่อนได้ท่านผู้ชมจอร่อนมัดจอร่อนสองหน่วยครับ สองหน่วยขามไปขามมาท่านผู้ชม ลอยกลับไปกลับมาท่านผู้ชมนี่สิละ ขี่เจร่อนครับเอามือกวักเอา ขากับกวักมือกับกวักครับ บัดผ่านไปหนึ่งห้าถ้าผ่านไปหาชั่วโมงก็สิลงมายามท่านผู้ชม บัดที่นี่สิมายามหน่อยเด้บัดที่นี่ เวลา จะมากู้ด่างแล้วครับมากู้ม่องเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นม่องครับ ภาษากลางก็คงจะเอิ้นด่างนะครับมองพะนะม่อง เดี๋ยวนี้เอิ้น ม่องครับ แต่ว่าภาษากลางเพิ่นก็จะเอิ้นด่าง ปุ่นโอ้ถืออยู่ท่านผู้ชม เห็นแล้วครับนั่นเห็นแล้วสามตัวครับ โอ้แต่ว่าทั้งปุ่นบ่หูนะครับแต่ว่าหัวสนเห็นแล้วสามตัวครับเอามาแล้ว มาแล้วสามตัวครับผมเอาแล้วแรงอยู่ดอกสามตัวก็ได้ อืม มีหน่อยกินหน่อยเนาะครับเนาะ ได้ทำนี่ก็กินทำนี่ละ เออ แถวบ้านนี้พ่อค้านี่มันมีลำน้ำเสียวท่านผู้ชม เบิ่งก็นะพักไว้จะเข้าครับเดี๋ยวขึ้นไปซองเบิ่งเสียง ยางขวกขวกบ่แม่นงัวสิมาตำกล้องบ่พะนะ ไปซองเบิ่งก่อนครับ หางัวมันตำกล้องที่ตั้งไว้ โอ้บ่มีหรอกครับ งัวอยู่แต่ว่าอยู่ไกล อยู่ไกลบ่บ่ อยู่ไกลเติบ กูมองดีกว่า เอาแล้วแรงแท้ละ แต่ว่าง่ายนั่นคือจะหาไม่เนาะครับเนาะ แล้วแรงก็ดีแล้วท่านผู้ชม บ้านนี้พ่อค้านี่มีลำน้ำเสียวเด้ครับ มีลำน้ำเสียว มีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ใกล้ๆลำน้ำเสียว นาแล้งก็หากินลำน้ำเสียวเนี่ยครับแต่ว่าอีพ่อค้าพาเราะ บ่มีเหี้ย บ่มีแพนำเพิ่นครับบ่ได้ลง ก็มีแต่ด่างนี่แหละหน้าแล้งก็จะทำเป็นกระสัง แล้วก็ใส่อุ่มไม้ใส่ง่าไม้แล้วก็ไปจมไว้ อาทิตย์หนึ่งยามทีหนึ่งครับ กระสังที่ เอาลงน้ำนั่น แล้วก็พอได้กินนะครับปลาแง่งปลากด ปลาขาวปลาเสี่ยมหมู่นี่มีปลาหยังก็เข้าหมดแหละครับแต่ว่าเฮามันเป็นกระสังคล้ายๆเฮ็ดคล้ายๆกับ คอกหมูนี่แหละครับคอกหมูนี่แต่ว่ามัน แอมด้วยผ้าด่างเขียว เอาไปลงไว้ในน้ำหนาแล้งเด้ลำน้ำเสียวเดียวพอข้าพาเลาะสิพาไปชม ตอนนี้หากินน้ำหนองน้ำคลองน้ำ สระอยู่ครับผม เพราะว่าพระท่านถึงหนาแล้งปลาสะปลาคลอง ก็มีพอได้กินอยู่ท่านผู้ชมน้ำบึงน้ำหยังเราขางเสียวสิใส่ใส่สกุ้ง นี่สิก็ถืออยู่ครับพวกพวกเขาใส่แงบกบ ใส่เบ็ด เบ็ดจมมันสิก็ถือดีท่านผู้ชม พวกปลากดปลาดุก ปลาหลาด ก็ถือดีอยู่เด้หมู่เพิ่นใส่ดอกไว้พอข้าบ่มีเหี้ยครับบ่มีเหี้ย บ่ได้ไปใส่น้ำเพิ่นก็หากินน้ำด่างครับใส่หม้อง ใส่ใส่กุ้ง หากินกับเขา แล้วให้แล้วหน้าครับหน้าแรง หาปลาครับ กินกับเขา กลางแล้วล่ะท่านผู้ชมเอ้ยที่ลอง ขึ้นฟัง ทางกับพุ่นครับเดี๋ยวที่ท่านเดี๋ยวจะ ไปถ่ายท่านผู้ชมได้รับชม ตอนเอาขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ตอนเราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมรับชมว่ามัน จะมีกี่ตัวกันแน่ เอาขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมหอยไว้แล้วบัดที่นี่